ที่ห้องประชุมกัลปพฤกษ์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสตูล นายเอกรัฐ หลีเซ็น ผู้ว่าราชการจังหวัดสตูล เป็นประธานในพิธีมอบเงินพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เพื่อให้ความช่วยเหลือสถานศึกษาในสังกัดกระทรวงศึกษาธิการที่ร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆ ปรับสถานศึกษาเป็นโรงพยาบาลสนาม หรือสถานที่กักตัวของศูนย์พักคอย ให้แก่ผู้ป่วยจากโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า โดยมีนายอภิปราย โสภายิ่ง รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสตูล ผู้บริหารสถานศึกษา ครูอาจารย์ และหัวหน้าส่วนราชการเข้าร่วมพิธี นายอภิปราย โสภายิ่ง รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสตูล กล่าวว่า พิธีมอบเงินพระราชทานในวันนี้ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสตูล เป็นเจ้าภาพในการจัดพิธีการ โดยมีสถานศึกษาในสังกัด ได้รับเงินพระราชทานที่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทาน เป็นเงิน หนึ่งแสนเก้าหมื่นหกพันสามร้อยหกสิบ บาท ให้แก่เจ็ดโรงเรียนประกอบด้วย โรงเรียนบ้านน้ำหรา โรงเรียนบ้านวังประจัน โรงเรียนบ้านน้ำร้อน โรงเรียนย่านซื่อ มิตรภาพที่ หนึ่งสี่เจ็ด โรงเรียนบ้านควนโต้เหลง โรงเรียนบ้านดูสน และโรงเรียนอนุบาลมะนัง เพื่อให้สถานศึกษาที่ปรับสถานศึกษาเป็นโรงพยาบาลสนาม หรือสถานที่กักตัว หรือศูนย์พักคอยแก่ผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ได้นำเงินพระราชทานดังกล่าว เป็นค่าใช้จ่ายพื้นฐาน
สูงยิ่งจากพระบาทสมเด็จพระเจ้า